สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA Internewsนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ มีการรายงานข่าวนะครับว่ารัฐบาลสหรัฐภายใต้การนำของประธานาธิบดีโจไบเดนนั้นกำลังพิจารณาแผนอัดฉีดอาวุธให้กับอิสราเอลมูลค่ารวมถึง 18,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐรวมไปถึงเครื่องบินรบ F-15 อีกหลายสิบลำข้อมูลจากแหล่งข่าวโครงการจำหน่ายเครื่องบินรบ F-15 จำนวน 25 ลำให้อิสราเอลอยู่ในขั้นตอนการพิจารณามาตั้งแต่อิสราเอลได้ร้องขอไปยังสหรัฐอย่างเป็นทางการเมื่อเดือนมกราคมปี 2566 หรือก่อนจะเกิดเหตุกลุ่มมือปืนฮามาสบุกโจมตีภาคใต้อิสราเอลนานหลายเดือนแต่ทว่าล่าสุดนั้นจำนวนฝูงบินรบ F-15 ที่อิสราเอลสั่งซื้ออาจเพิ่มขึ้นเป็นถึง 50 ลำด้วยกันโยฮัฟ กาเลนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอิสราเอลซึ่งเดินทางไปเยือนสหรัฐอเมริกาเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นได้มีโอกาสพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงของสหรัฐหลายคนเช่นเจค ซัลลิแวนที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติของทำเนียบขาวและลอยด์ออสตินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสหรัฐโดยหนึ่งในประเด็นที่โยฮัฟ กาเลนเน้นย้ำมากเป็นพิเศษก็คือการเร่งให้สหรัฐส่งมอบเครื่องบินรบ F-15 ให้แก่ทางด้านอิสราเอล ไบเดนนั้นเผชิญแรงกดดันจากหุ้นส่วนหลายประเทศตลอดจนองค์กรสิทธิมนุษยชนและแม้กระทั่งคนในพรรคเดโมแครตเองให้ต้องกำหนดเงื่อนไขรัดกุมในการส่งมอบอาวุธแก่อิสราเอลเพื่อยับยั้งสงครามในฉนวนกาซาที่ฆ่าชีวิตชาวปาเลสไตน์ไปแล้วมากกว่า 32,000 คนตลอดช่วง 6 เดือนที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่สหรัฐคนหนึ่งระบุว่าเครื่องบินเหล่านี้จะถูกส่งถึงมืออิสราเอลได้อย่างเร็วที่สุดในปี 2029 และนั่นหมายถึงว่าจะต้องมีการส่งหนังสือแจ้งอย่างเป็นทางการไปยังสภาคองเกรสและจะต้องมีการอนุมัติในทันทีอิสราเอลต้องการได้เครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่มาเสริมทัพไม่เพียงเพื่อต่อสู้กับกลุ่มฮามาสเท่านั้นแต่เพื่อสกัดกั้นภัยคุกคามจากกลุ่มฮิสบอลเลาะห์ในเลบานอนรวมถึงอิหร่านซึ่งถือเป็นศัตรูเบอร์หนึ่งในภูมิภาคด้วย สำหรับแพ็กเกจอาวุธที่สหรัฐเตรียมขายให้อิสราเอลนั้นครอบคลุมเครื่องบินรบ F-15 จำนวน 50 ลำรวมไปถึงบริการเสริมการฝึกอบรมการซ่อมบำรุงและการสนับสนุนจากบริษัทคู่สัญญาตลอดอายุการใช้งานของเครื่องบินรบรุ่นนี้ซึ่งโดยปกติแล้วไม่ต่ำกว่า 20 ปี สหรัฐนั้นให้การช่วยเหลือด้านการทหารกับอิสราเอลปีละ 3,800 ล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งจนถึงตอนนี้รัฐบาลของโจไบเดนยังคงปฏิเสธเสียงเรียกร้องให้กำหนดเงื่อนไขการส่งมอบอาวุธแก่อิสราเอลแม้เจ้าหน้าที่อาวุโสและหลายคนจะตำหนิปฏิบัติการโจมตีของอิสราเอลว่าทำให้พลเรือนที่ไม่รู้เรื่องนั้นเนี่ยบาดเจ็บล้มตายไปเป็นจำนวนมากก็ตามความเคลื่อนไหวนี้จึงเป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจทีเดียวนะครับเมื่อสหรัฐอเมริกานั้นจะดำเนินการขายอาวุธให้กับอิสราเอลอีกหลายหมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งแน่นอนว่านี่เป็นรายได้ของสหรัฐอเมริกาแต่ว่าอิสราเอลนั้นอาจจะนำเอาอาวุธเหล่านี้ไปเข่นฆ่าประชาชนชาวปาเลสไตน์ซึ่งปัจจุบันนั้นสงครามที่ลากยาวมากว่า 6 เดือนทำให้ชาวปาเลสไตน์เสียชีวิตไปแล้วถึง 32,000 กว่ารายด้วยกัน นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารนะครับที่ช่องTHA Internewsก็ติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดติดตามช่องTHA Internews ด้วยครับ